กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ กับผมนายจิรวัฒน์ อรัญญกานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลเขตตลิ่งชันทวีวัฒนาหนองแขมแขวงหนองค้างภูครับ ท่านประธานครับผมได้อ่านรายงานนะครับจบเล่มครับแล้วก็มีข้อสรุปและข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการที่สำคัญ ในรายงานนั้นมีข้อสังเกตที่สำคัญและเป็นสาระสำคัญของรายงานนั้นอยู่เก้าข้อแต่ผมอยากจะหยิบยก ประเด็นข้อสังเกตนะครับที่ตรงกับเหตุการณ์แล้วก็น่าจะเป็นข้อสังเกตที่นำไปสู่ทางออกของวิกฤตการณ์ทางการเมือง วันนี้ได้ ข้อสังเกตห้าข้อเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า วันนี้ ข้อเรียกร้องของนิสิตนักศึกษาก็ได้นำไปสู่นะครับการตกลงร่วมของ หลายฝ่ายของพรรคการเมืองนายกเองก็เด้งรับ บอกว่าถ้าจะต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญก็แก้ครับดังนั้นผมคิดว่าในประเด็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยวันนี้พวกเราเห็นตรงกันทั้งหมดครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นปัญหาและนำไปสู่ ความขัดแย้งทางการเมือง ดังนั้น รัฐธรรมนูญที่ ผมกล่าวถึงนั่นคือรัฐธรรมนูญที่ถูกสร้างขึ้นมาในสมัย ของคณะคสช.โครงสร้างทางการเมืองทุกวันนี้บิดเบี้ยวหมดครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างสถาบันทางการเมืองวุฒิสภาระบบการเลือกตั้งรวมถึงองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญล้วนถูก แต่งตั้ง และผ่านความเห็นชอบมาสมัยคสช.ดังนั้น องค์กรมันจึงผิดเพี้ยนครับท่านประธาน ไม่ว่าจะเป็นการขยายอำนาจของสมาชิกวุฒิสภาที่ให้มีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งคณะกรรมการปฏิรูปที่ให้มีอำนาจเหนือสภาผู้แทนราษฎรวันนี้รัฐบาลสมาชิกวุฒิสภาอยากจะหยิบกฎหมายอะไรเข้า สภาก็ผ่านการปฏิรูปเป็น fast track หรือในเรื่องของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ก็มีอำนาจเหนือรัฐบาลครับ แต่ปรากฏว่าผลการเลือกตั้งไม่ได้ นายกรัฐบาลที่ตัวเองต้องการก็ใช้อาศัยคณะกรรมการยุทธศาสตร์แห่งชาติเนี่ยแหละเข้ามาดำเนินการโดยมีปปช.ในการดำเนินคดี ดังนั้นสุดท้ายแล้วนี่คือรัฐธรรมนูญที่ผมย้ำอีกครั้ง ได้มีการอภิปรายไปแล้วคือรัฐธรรมนูญที่แย่ที่สุดนะเท่าที่ประเทศไทยเคยมีมาแล้วถ้าไม่แก้ก็จะนำไปสู่ความตายของประชาชน ประการต่อมาก็คือในเรื่องของการนิรโทษกรรม นิรโทษกรรมเนี่ยทุกครั้งที่มีวิกฤตการณ์ทางการเมือง มันเป็นเรื่องของผู้ชุมนุมที่มีความเห็นต่างในทางการเมืองครับเขาไม่ได้ไปกระทำความผิดอาญาแผ่นดินไม่ได้ไปกระทำต่อชีวิตร่างกายทรัพย์สินของบุคคลใดดังนั้นเพียงแค่ความเห็นต่างในทางการเมือง มันก็ควรที่จะถูกได้รับ การยอมรับและรับฟังในสังคมประชาธิปไตย ประเทศเราเคยมีกฎหมายนิรโทษกรรมออกมาไม่น้อยกว่า ยี่สิบสอง ฉบับครับ ไม่ว่าจะเป็นการนิรโทษกรรมให้กับผู้มีอำนาจเองให้กับ นิสิตนักศึกษาเองสมัยปี สองพันห้าร้อยสิบห้า สิบหก ดังนั้นถ้าวันนี้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงความขัดแย้งในปัจจุบันและ ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ถ้ามีใครต้อง มีความผิดทางอาญา มีใครต้องถูกศาลพิพากษาเพราะความเห็นต่างทางการเมืองเขาต้องได้รับการนิรโทษกรรมครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมก็เป็นเรื่องสำคัญ สังคมวันนี้ ก็รู้สึกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนจนก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมในทางสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการทางกฎหมายวันนี้ตำรวจตำรวจอัยการหมดความน่าเชื่อถือนะท่านเชื่อไหมฮะ เหลือเพียงแค่ศาลครับวันนี้ คดีอะไรบ้างล่ะครับ วันนี้ที่เราเอาง่ายๆถ้าสภาวันนี้จะไปเรียกร้องความเป็นธรรมเนี่ย ให้กับสังคมจะบอกว่าองค์กรตำรวจองค์กรอัยการต้องเป็นที่พึ่งสภาเราก็ต้องเป็นที่พึ่งให้ประชาชนด้วย ใครล่ะที่เป็นสสแล้วไปเรียกรับเงินอธิบดี พวกเราก็ต้องจับเอามาลงโทษให้ได้ครับเอามาจับลงโทษกลางสภาให้ได้ ไม่ใช่ว่าไปเรียกร้องให้องค์กรอื่น สุจริต แต่องค์กรตัวเองสกปรกอย่างนี้ก็ไม่ได้ครับ ดังนั้น ท่านประธานผมก็ฝากเรื่องนี้ด้วยถ้าปลองดองกันในทางสังคมสภาก็ต้องเอาเรื่องนี้มาสู่กระบวนการด้วย จะได้ไม่เป็นที่เคลือบแคลงสงสัยให้กับสังคมว่านักการเมืองก็ทุจริตนักการเมืองมันก็ชั่วอย่างนี้ไม่ได้ครับ ดังนั้น นอกจากนี้ในเรื่องของบทบาทของกองทัพก็เป็นเรื่องที่สำคัญ กองทัพ ทุกครั้งที่ไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลท่านต้องวางตัวเป็นกลางนะครับและปฏิบัติอย่างเท่าเทียมเป็นมาตรฐานเดียวกัน เพราะท่านท่านท่านต้องอย่าลืมนะครับผู้อำนวยการทหารบกผู้อำนวยการทหารอากาศก็เป็นแค่ ตามกฎหมายบริหารราชการแผ่นดินก็เป็นเทียบเท่าอธิบดีแหละครับ ก็ต้องอยู่ภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลที่มาจากประชาชน ดังนั้นภารกิจที่สำคัญของกองทัพไม่ใช่มีอำนาจเหนือรัฐบาลไม่ใช่มาคอยห่วงเรื่องของกิจการนโยบายรัฐบาล แต่ต้องดำเนินการปกป้องแผ่นดินจากอริราชศัตรูทำให้บ้านเมืองสงบ โดยเฉพาะสิทธิของผู้ชุมนุมพรบการชุมนุมสาธารณะวันนี้ ต้องเป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพเป็นเรื่องสำคัญตาม ขั้นพื้นสิทธิขั้นพื้นฐานของรัฐธรรมนูญไม่ต้องไปแจ้งหรอกครับ ไม่ไม่ต้องไปขออนุญาตหรอกครับแต่ใช้ระบบการแจ้งก็พอแล้ว ดังนั้น การกระทำความผิดใดต่อพรบชุมนุมเนี่ยมันต้องมีระบบ ให้โอกาสผู้ชุมนุมนะคือไม่ใช่ว่าทำผิดปุ๊บผิดเลยไม่ใช่ต้องมีคำสั่งทางปกครองไปให้ผู้ชุมนุมก่อนนะครับ เพื่อเป็นการเตือน ว่าท่านกำลังทำผิดกฎหมายแต่ไม่ใช่เอากฎหมายมุ่งเอาความผิดกับสิทธิที่เป็นเสรีภาพขั้นพื้นฐานของนิสิตนักศึกษา ประเด็นที่ วันนี้ได้เกิดเหตุการณ์การชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็บังเอิญว่ารายงานเรื่องการปรองดองแม้ว่าเราจะมีการศึกษา เสร็จกันไปก่อนหน้าที่จะมีเหตุการณ์กรกฎาสิงหาที่ผ่านมา แต่ผมคิดว่าข้อสังเกตดังกล่าวนั้นก็สามารถที่จะเอาไปประกอบกับเหตุการณ์วันนี้ได้ครับเพราะปัญหาที่ถูกซุกไว้ใต้พรมวันนี้ มันถูกเด็กเขา เอาพรมออกและ เอาปัญหาขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์บนเวทีสาธารณะนะครับ วันนี้เป็นปัญหาเรื่องพลเอกประยุทธ์ ที่ผมขอเวลาอีกนิดนึงนะครับวันนี้จริงๆบ้านเมืองคือปัญหาของพลเอกประยุทธ์ทำบ้านเมืองพังเศรษฐกิจพัง อาจจะไม่ใช่เรื่องสถาบันก็ได้แต่วันนี้พลเอกประยุทธ์ทำให้นิสิตนักศึกษาต้องคิดว่า เอาสถาบันเข้ามาเกี่ยวเพราะท่านบริหารประเทศพังครับเศรษฐกิจพังครับ แล้วโดยเฉพาะการใช้อำนาจคุกคามประชาชน นี่แหละจึงทำให้เกิดการ ตั้งเวทีสาธารณะและพูดกันอย่างตรงไปตรงมา
หมดเวลาแล้วนะครับ
ครับสุดท้ายผมฝากนิดเดียวครับท่านประธานนี่คือประเด็นที่สำคัญก็คือว่า กฎหมายไม่สามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ โดยเฉพาะการใช้อำนาจและกฎหมายที่ไปกดขี่คุกคามผู้เห็นต่างทางการเมือง ดังนั้นผมฝากไปยังรัฐบาลครับว่า ท่านต้องใช้อำนาจอย่างมีศิลปะ และใช้อำนาจเพื่อความสงบและนำไปสู่สันติสุขของสังคมขอบคุณครับ